วันนี้เราจะมารีวิวเข็มขัดเดนโอนะฮะ Wing Form กับ Gaoh Form ให้ดูกันนะครับ2ตัวจากภาค The Movie นะฮะที่ตัวเข็มขัดเนี่ยบอกเลยว่าหายากมากแล้วนะ เรามาลองเล่นเส้นบอลกันก่อนนะครับ Wing Form เปิดขึ้นมาปิ้งทีนี้จะกดปุ่มแล้วพร้อมสแกนได้เลย ส่วนถ้าไม่ตายก็เอาไปสแกนค้างไว้ที่ตรงนี้ ถัดมาฮะ Gaoh Form นะฮะตัวโกงในภาค The Movie ถ้าได้สนใจสินค้าของเราสามารถเข้าไปดูในแอปส้มของเราได้นะครับ มีโค้ดส่วนลดด้วยนะ